โจทย์เนี่ยบอกว่าข้อที่1เนี่ยกำหนดให้ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับนะเปลี่ยนสีมือ เป็นจำนวนเต็มบวกถ้า A star B นะคุณเรียก star แล้วกันนะดวงดาว B เนี่ยนะจะเท่ากับ2เท่าของหอละมอ ของ A กับ B และ A นะดาว6แฉกกับ B เนี่ยจะเท่ากับเศษ1 2เท่าของคอรนอ A กับ B แล้ว36 star นะคือรูปดวงดาว99แล้วก็หกเหลี่ยมขับ54มีค่าเท่าไหร่โอเคไหมครับ เวลาเราทำข้อสอบลักษณะนี้นะให้เราเริ่มทำแค่ทีละ อันนะครับก็เริ่มทำทีละอันนะครับทำยังไงนะครับทำยังไงนะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะ
TheGuruFirst ครูเฟิร์สเองครับ
นะ ก็คือว่าเราไปหา36 star 99ก่อนนะ36 star 99ก่อนเราหาทีละอันก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวหน้าครูมืดลืมไป เอามานะเราก็ไปหา36 star 99ก่อนนะ36 star 99เนี่ยนะ star เนี่ยโจทย์ให้เท่ากับอะไรดวงดาวเนี่ยให้เท่ากับเป็น2เท่าของหอละมอของ A กับ B ใช่ไหมครูก็หาหอละมอก่อน หอละมอ ของนะ36แล้วก็99นะก็ตั้งธรรมดา36 99นะตอนนี้นะครูก็ใช้แม่อะไรหาได้เลยแม่9นะเพราะมันหาได้ทุกตัว9 9 4 3 6 9นะ9เท่าไหร่ลูกนะนี่หาหอละมอนะ9 11เพราะฉะนั้นหอละมอคือ9คือ9เพราะฉะนั้น36 star 99จะเท่ากับ2เท่าของหอละมอของ36และ99ก็2คูณกับ9เท่ากับ18นะอันแรกนะ36 star 99เท่ากับ18นะเสร็จแล้วโจทย์บอกว่าอะไรต่อนะเขาให้หาอะไรต่อนะครับ เราก็ไปดูนะถ้า36 star 99แล้ว6นะแล้วหกเหลี่ยม54นะ36นะ star 99แล้วก็หกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมเนี่ยนะทำเป็นรูปหกเหลี่ยมเนี่ยนะใช่หกเหลี่ยมปะไม่ใช่หกเหลี่ยมเนาะเป็นสามเหลี่ยม ไม่หกเหลี่ยมหรอกเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันเนี่ยนะเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกันสองรูปนี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสามเหลี่ยมซ้อนกันสองรูปนี่นะไม่หกเหลี่ยมเนาะ ไม่เหมือนหกเหลี่ยมเหมือนไหมเนี่ย รูปแบบ สามเหลี่ยมซ้อนกันสองรูปเนี่ยนะจะเท่ากับ54นะครับเท่ากับ54กับ54ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย36 star 99เมื่อกี้เราหาไปแล้วได้18ใช่ไหมเนี่ยได้18ตามที่โจทย์ให้ก็เป็น18นะแล้วก็ operate <coughs> บางทีเราก็เรียก operate ก็คือกระทำกับ54 <coughs> คราวนี้18เนี่ย <coughs> star กับ54 operate กับ54เนี่ยนะครับนะเท่ากับเท่าไหร่ลูกไอ้ตรงถ้ามันเจอเครื่องหมายอย่างนี้จะเท่ากับครึ่งหนึ่งของคอรนอของ A กับ B เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาคอรนอก่อนนะเพราะฉะนั้นนะหาคอรนอ ของนะ18กับ54อ่ะครูก็เอา18กับ54โอเคไหมมาหาคอรนอโอเค เรื่องนะ หาคอรนอ นะ พอครูหาคอรนอปุ๊บครูเอา9หารนะครับ9นะ9อะไรได้18 9 2 18นะ9 2 18 9อะไรได้54ลูกนะ9 2 18นะ9 6 54โอเค5 6 9 6 54ใช่ไหม ครูผิดไหมเนี่ยไม่ผิดนะ9 2 18 9 6 54 9หารได้นะครับเสร็จแล้วกลัวอะไรแม่หายอีกแม่2ใช่ไหมลูกแม่2 2 1 2 2 3 6เพราะฉะนั้นคอรนอ ของอันนี้นะคอรนอนะ คอรนอนะคอรนอก็จะเท่ากับ9คูณ2นะ คูณ1คูณ3ก็3 2 6 6 9 54 6 9 54แต่โจทย์บอกว่านะ18นะที่เป็นลักษณะนะดวง ลักษณะเป็น6แฉกนี่นะ1เนี่ย6แฉกหรือ6แฉกนี่นะกับ54เนี่ยจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของคอรนอของ2ตัวนี้ ก็จะเท่ากับครึ่งหนึ่งก็เอา54เนี่ยนะมันครึ่งหนึ่งก็คือเอาเขียนตามโจทย์เลยก็แล้วกันนะโจทย์บอกว่าเท่ากับครึ่งหนึ่งนะเศษ1ส่วน2เท่านะก็เขียนว่าเศษ1ส่วน2เท่า ครูก็เท่ากับเท่าไหร่ลูกคูณกับเศษ1ส่วน2เท่าของคอรนอตรงนี้ก็ตัดทิ้งก็เป็น27นะข้อนี้ตอบ27โอเคไหมข้อนี้ตอบ27ก็ไปวงข้อไหน นะข้อนี้ตอบข้อที่3โอเคไหมครับนะ27นะข้อนี้ตอบข้อที่3อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อมาข้อนี้
TheGurufirst ครูเฟิร์สเองครับ